สวัสดีครับ อัปเดตราคาทองคำวันนี้ ปัจจัยทองคำ แนวโน้มทองคำ วิเคราะห์ทองคำ ข่าวสารทองคำประจำวันที่ 4 กันยายน 64 มาอัปเดตรับชมครับ
สวัสดีครับพบกับผม TEWAN Channel นะครับอัปเดตข่าวสารทองคำวิเคราะห์ทองคำปัจจัยทองคำและแนวโน้มราคาทองคำกันนะครับซึ่งราคาทอง spot เมื่อวานนี้ในช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นเพียงแค่เล็กน้อยซึ่งได้รับปัจจัยหนุนจากสกุลเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าเงินบาทกลับมาอ่อนค่าเล็กน้อยโดยยูโรแข็งค่าเทียบดอลลาร์จากการที่เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางยุโรป ECB หลายรายออกมาสนับสนุนให้ ECB คุมเข้มนโยบายการเงินหลังจากที่ตัวเลขเงินเฟ้อของยูโรโซนพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบ 10 ปี อย่างไรก็ตามนักลงทุนชะลอการซื้อขายเพื่อรอการติดตามการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐซึ่งค่าจริงออกมาที่ 235,000 ซึ่งคาดการไว้อยู่ที่ 750,000 ซึ่งครั้งก่อนอยู่ที่ 1,053,000 ครับท่านผู้ชมและอัตราการว่างงานสหรัฐอเมริกาค่าจริงออกมาที่ 5.2% ซึ่งคาดการไว้ที่ 5.2% เป็นไปตามคาดซึ่งครั้งก่อนอยู่ที่ 5.4% ดัชนี PMI ภาคการบริการสถาบัน ISM สหรัฐอเมริกาค่าจริงออกมาที่ 64.1 ซึ่งคาดการไว้ที่ 60.5 ครั้งก่อนที่ 60.1 ครับท่านผู้ชมซึ่งคาดว่าข้อมูลดังกล่าวจะบ่งชี้ไทม์ไลน์ในการปรับลดวงเงินในโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณ QE ของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดสรุปนักลงทุนและผู้เชี่ยวชาญมุมมองชี้ทองบวกต่อหากผลการจ้างงานออกมาแย่กว่าคาดทำให้ทองคำปรับเพิ่มขึ้นต่อไปและหลังจากการประกาศตัวเลข Gold Spot ก็พุ่งไปที่ระดับ 1,829 ดอลลาร์ต่อออนซ์จากที่ปิดตลาดในประเทศไทยก่อนประกาศตัวเลขการจ้างงานอยู่ที่ระดับ 1,813 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชมซึ่งราคาทองรอบเช้าก่อนเปิดตลาดทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อที่ 27,850 บาทขายออกที่ 27,950 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อที่ 27,348 บาทและขายออกที่ 28,450 บาทครับสมาคมค้าทองคำในประเทศไทยมีการปรับราคาทอง 2 ครั้งรวมราคาทองคงที่และบวกขึ้น 50 บาททั้งวันครับท่านผู้ชมซึ่งทำไฮไว้ที่ 1,829 ดอลลาร์โลอยู่ที่ 1,808 ดอลลาร์ค่าเงินบาทที่ 32 บาท 53 สตางค์ต่อดอลลาร์ดัชนีเงินดอลลาร์อยู่ที่ 92.21 จุดกองทุนทองคำ SVR เทขายทองคำออกอีกที่ 1.74 ตันปัจจุบันถือครองทองคำที่ 998.52 ตันครับท่านผู้ชมนายเจอโรม โพเวลประธานเฟดกล่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าหากข้อมูลการจ้างงานสหรัฐยังคงขยายตัวต่อเนื่องก็จะเป็นประโยชน์และผลให้เฟดตัดสินใจเริ่มลดการเข้าซื้อพันธบัตรในปีนี้แต่ยังคงระมัดระวังต่อการตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยแนวโน้มราคาทองคำผันผวนตามการจ้างงานภาคการเกษตรสหรัฐระยะสั้นราคามีแนวต้านที่ 1,820 ถึง 1,823 ดอลลาร์ต่อออนซ์และมีแนวต้านถัดไปที่ 1,833 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชม ขณะที่มีแนวรับที่ 1,800 ดอลลาร์และแนวต้านถัดไปที่ 1,790 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร หรือจะเสนอข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ตลอดมารอติดตามช่วงเปิดตลาดอีกครั้งนะครับว่าทางสมาคมค้าทองคำจะมีการอัปเดตเท่าไหร่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ